มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งสังคมการประกอบการ ขอแสดงความยินดีกับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ ปริญญาการจัดการดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบ หรือแอน จักรพงษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน และเจ้าของ Miss Universe สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยบอน ประเทศออสเตรเลีย มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการจัดการ เป็นผู้นำเข้าและส่งออกลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากทั่วโลก ท่านได้ให้การสนับสนุนมหาวิทยาลัยด้านการศึกษา โดยทำความร่วมมือในโครงการสหกิจศึกษา ให้นักศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ และฝึกประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ รวมทั้งสนับสนุนการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของมหาวิทยาลัยเรื่อยมา
ก็กราบขอบพระคุณค่ะทางด้านมทรรัตนโกสินทร์นะคะ ที่ ให้เกียรติเหลือเกิน จริง ๆ แล้วคือมีหลาย ๆ คนที่เหมาะสมมากกว่าแอนด้วยซ้ำไป แต่มองเห็นในคุณค่าในสิ่งที่แอนทำแล้วก็ให้เกียรติตรงจุดนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปริญญาเพื่อแอนละ แต่ว่ามันเป็นการมาเตือนใจแอนว่าทำยังไง เพื่อให้ตัวเรานั้นยิ่งมีประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ แล้วก็น้อง ๆ บัณฑิตได้เห็นเป็นตัวอย่าง ได้กลายเป็นไอคอนสำหรับเขาที่เขาสามารถ look up to เวลาเขาอยากจะมีกำลังใจ แน่นอนว่าทาง JKN ก็คงจะเปิดสถานที่นะคะ ในการที่จะร่วมมือกับทางตัวมหาวิทยาลัยอยู่แล้วว่า ทำคณะนิเทศศาสตร์โคกันได้เลยนะคะ ทำคณะอะไรที่เกี่ยวกับบันเทิง เกี่ยวกับข่าวสาร การที่จะเปิด Academy ร่วมกัน มีทั้ง Miss Universe มีทั้งช่อง 18 ใช่ไหมคะ มี JKNCBC ซึ่งเกี่ยวกับ Financial Literacy คือความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินทั้งหมดเลย ช่องขายของก็มีนะคะ บัณฑิตจบใหม่หรือว่ากำลังจะจบจะมาเป็น internship ทำอะไรได้หมดเลยค่ะ สถานที่ในการทำงานที่จริงๆอ่ะมันอยู่ที่นี่ ปัญหาสำคัญเลยนะ ของทุกคน ก่อนจะเป็นบัณฑิตจบใหม่ด้วยซ้ำไป ขอพูดเลยว่าก่อนจะเรียนอะไรหา passion ตัวเองให้เจอ ไม่ใช่ว่าแค่ไปเรียนเพื่อให้จบปริญญา แล้วได้ปริญญามาปุ๊บ ขอหางานอะไรก็ได้ที่ได้เงินเท่านั้นเท่านี้ เอาเงินเป็นตัวตั้งคุณจะไม่ได้เงิน จำเอาไว้ได้เลยว่า อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ทำงาน based on your passion แล้วเงินจะมา เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนหลาย ๆ คนไม่เคย get แต่แอนอยากจะบอกว่า get เถอะ ถ้าทำงาน based on จากแรงบันดาลใจอยู่จะประสบความสำเร็จอย่าทำด้วยแรงจูงใจ เงินจะมาเองหาก passion คุณเกิด แรงบันดาลใจคุณมีจากงานที่คุณทำเพราะคุณรักจริง ๆ คุณจะทุ่มเท คุณจะ dedicate ตัวเอง แล้วคุณจะเป็นแชมเปี้ยน คุณจะเป็นทางหนึ่งทางด้านนั้น เนี่ยแหละที่แอนพูดอยู่เสมอๆว่าหา passion ตัวเองให้เจอ ได้ปริญญามาปรบมือแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนสาขาใดก็ตาม แต่ตอนนี้พอได้มาปุ๊บคำถามถัดไปก็คือว่า who do you want to be and what do you want to do exactly? อย่า waste your time อย่า waste your time ไม่ว่าจะเป็น one second ฟังตรงนี้เลยค่ะ Who do you want to be? Pursue the career คือทำงานทางด้านนั้นทันที อย่าเปลี่ยนใจ อย่าเสียเวลา มุ่งมั่นไปกับ profession มุ่งมั่นไปกับบริษัทนั้น ซึ่งสามารถส่งเสริม profession ของยูได้ แล้วไปปุ๊บ อย่าเหนื่อยง่ายหน่ายเร็ว มีความอดทนสั้นๆ ชีวิตจะไม่สำเร็จ นี่คือ passion ใช่ไหม นี่คืออาชีพที่ต้องการใช่ไหม นี่คือบริษัทที่จะสามารถส่งเสริมยูได้ใช่ไหม ถ้าตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่าง go for it แล้วทำ ทำปุ๊บ เลเวลของเราถัดไปคืออะไร เป็น profession ทางด้านนี้ จนเติบใหญ่มีหน้าที่การงานที่สูงส่งไป หรือต่อไปเรียนรู้แล้วไปเปิดธุรกิจของตัวเอง ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ต้องรู้ passion และรู้ profession พัฒนา passion กลายเป็น profession ให้ได้
สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จึงมีมติเป็นเอกฉันท์มอบปริญญาการจัดการดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการแด่จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบ เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล และความภาคภูมิใจแก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์สืบไป